อ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ นี่ อีกแล้วอีกแล้ว โอ้หนีไม่พ้นต้นมะพร้าวเลย นี่ ใส่ เราจะถูกโฉลกกับต้นมะพร้าวแน่นอนเลย เห็นไม่ได้เลย ดินจะน่วมนะโอ้ ใส่ เฮ้ย ฝนก็ทำท่าจะตก โอ้ ดินก็แฉะหน่อยครับ ระวัง ทับคอกวัวเขาเด้อเสี่ยบอม ทำดีๆนะเดี๋ยวทับคอกวัวเขานะ เอ๊ช่วงนี้ไม่มีงานไม่ค่อยมีงานครับเราไป ชลบุรีเหมือนเสียตินบ่เนี่ย อ่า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 ไปไหนน่ะถอยไปไหนน่ะ อ้าว ระวังทับคอกวัวเขาเด้อเอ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 อ เออเสี่ยบอมทำยังไงนั่นน่ะ อ่า ทำไรทำไร อ่า ที่ก็ถือว่า ไม่แคบเท่าไหร่นะ แต่ถ้าผู้ชำนาญการแล้วนี่ไม่แคบเลย แต่ผู้ที่ยังไม่ชำนาญการเท่าไหร่นี่ แคบอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ ทับข้อไก่ ข้อวัว ก็ไม่ใช่ง่ายนะไม่ใช่หมูเหมือนกันนะต้นมะพร้าวเนี่ย เออเอ้ยทำยังไงวะทำยังไงวะ เออ โอ้ เออ เออกระจอกมากเลยเอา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  เอาเอา โอ้ โอ้ไม่ล้มแน่นอนเลยเสี่ยบอมเนี่ย เจาะมาเลย เออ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 ทำอะไรวะเล่นชักเยอะ อ่าอ่าน่าน่าน่าไม่ล้มยังไงก็ไม่ล้ม เออ แทนที่จะเอาผานไปข้างหลังไม่เอาไปเลย เออเออ ต้นมะพร้าวนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ อ่าอ่านั่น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  เสียวเดียวเสียวโซ่ขาดนะ ขาดมาแล้วสองครั้งสามครั้งแล้ว เขาทำยังไงกัน ทำอะไรนี่เสี่ยบอมเนี่ย แทนที่จะเดินถอยหลังมานี่แล้วก็บิดไปนู่นนิดหน่อยก็แค่นั้นเอง โอ้ต้องใช้อะไร นั่นเขาจะทำอะไรกันนะ โอ้โอ้โอ้ เขาจะทำอะไรนั่นน่ะ นั่นน่ะ โอ้ แทนที่จะเดินหน้าไปนู่น อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อมันทำยังไงนั่นน่ะอ๋อ ดูดู โอ้โอ้โอ้ โอ้ อ๋อ อ๋อ เฮ้ย <laughs> ยับ ยับ ไม่ล้ม เออทำอะไรอย่างนั้นน่ะ อ่ะ ดันยังไงนะอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อ้าว โอ้ ดันจนสูงเสียดฟ้าแล้วยังไม่ไปอีก อ้าว อ้าวอ้าว เออทำอะไรเล่นทักเยอะกันเนี่ย ข้างล่างมันไม่ขุดอีกอ่ะ เออ ทำอะไร ทำไมไม่ขุด อีก ทำไมไม่ขุดข้างหน้ามันอีกล่ะ ฝนมันจะตกแล้วอ่ะ โอ้ อ่ะ คอยดูว่าจะมาหรือไม่มาเสี่ยบอม เออไม่ดูตูดดูอะไรเลย ไปไม่ได้เลยเสี่ยบอมเนี่ย ก้นลายมันแล้ว ไม่มาไม่มายังไงก็ไม่มา เอ้ากูไม่ล้มนะเอ้า ดันมากูก็ไม่ล้มอ้าว อ้าวกูไม่ล้มนะเอ้า เอ้ากูไม่ล้มนะเอ้าดันมา กูไม่ยอมอ่ะ ไม่ยอมจริงด้วยอ่ะเนี่ยต้องขุดนะ <laughs> มันไม่ใช่ธรรมดานะ ดินข้างล่างแข็งด้วย รากเยอะด้วย อ่า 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 ยาก ตึงนัก ให้ให้เสี่ยบอมหาวิธีล้ม ล้มได้ไหม อ้าวยากนั่ง อ๋อ เดี๋ยวมาดูกันอีกที ต้นนี้ก็สูงประมาณ สิบ สิบห้าเมตร อ๋อ ไม่ได้ไหล <laughs> อ่าไม่ง่ายเลย สีจอด กินยากกินยาก อ่ะ ดูว่ามันจะล้มไหม กินยากนะนี่ เอ๊ะไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มเลยจะบอมไม่ล้ม <laughs> เอ้ย แม่งตึงชิบหายเลยเออไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวบอมเอาต้นมะพร้าวนี่ไม่ล้มเลย โจกมากเลย ฝีมือไม่ถึงเลย เออ มันจะดันทำอะไร มันดื้อมันดื้อมันดื้อ มันดื้อมันจะมาแล้ว มันดื้อมันดื้อ ดื้อจริง มันคิดว่ารถมันนี่สองร้อยสามร้อยบ่นี่ เอออะไรเออเธอบาปรถจะนามหรอวะ นี่ถ้าป๊ายันนี่ล้มแล้ว ที่เทคนิคมันต่างกันนะครับ ไม่ใช้สมองใช้แต่แรงอย่างเดียวเลยนี่ไม่ได้นะ นี่เสี่ยบอมนี่ใช้แต่แรงอย่างเดียวเลย เออ เอา ดู เอา ทำไมมันขึ้นไปจิ้มบนยอดเลย อ่ามันขึ้นไปจิ้มบนยอดวะ ไม่ล้มยังไงก็ไม่ล้ม <laughs> เออเธอเอ้ย อันนี้ต่างกันเท่นได้ไงนี่พ่อป้า โอ้หาบอมมาบอม เขย่าจน ยอดหลุดมาหมดแล้ว นี่มันเหลือฝั่งนี้ตั้งเยอะ ไม่ยอมขุด จะดันเอาอย่างเดียว อะไรมันจะมาให้ โอ้รางมันเยอะนะครับเจาะแทบไม่เข้า ขุดขยับไปนู้นมากเกินไปก็ไม่ได้ครับประปา โดนประปาอีกก็โอ้ จับเลย อ่ะมาดูกันอีกแล้ว นั่น เดี๋ยวจริงเลย เออเดี๋ยวก็จมหรอก โอ้งานนี้ไม่หมูแล้ว โอ้โอ้โอ้เสี่ยบอม โอ้โอ้โอ้ งานนี้ไม่หมู อ๋อ บ้า เหนียวเทวะ อ้าวเหนียวเทวะ อ่ะ จะมาแล้ว เออตึงมาแล้วเออ กว่าจะมาเนี่ย เออ เฮ้ย นั่นล้มแล้วไม่ไม่หลุดอีก โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อ จะทำยังไงเนี่ยเสี่ยบอมจะทำยังไงเนี่ย อ๋ออ๋อ สิจัดเลย อ้าว ถือว่าจบภารกิจนะ โอ้ นี่ เออรากยัง เออเหนียว เป็นบางต้นนะบางต้นก็ล้มง่ายบางต้นก็ล้มยาก ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับป๊ายันแม็คโคด่วนครับสวัสดีครับ